อาเพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้กับวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567ก็คิดมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายกันพี่น้อง ทั้งหมดก็มีอยู่ 14 อาจารย์ 14 สำนักได้อพี่น้องเด้อเตรียมสมุดดินสอไว้จะจดพี่น้อง ว่าเลขตัวใดมันชนกันสำนักใดมันชนกันเฮาก็มาเทียบเบิ่ง มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลามันหลายพี่น้อง 14 อาจารย์ 14 สำนัก มาเริ่มจากปูขอนแก่น ปูขอนแก่นนี่เลขวินกะของปูนี่ก็มานำกันได้ได้อพี่น้องเด้อ90567วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 เด่น 9 รอง 0 ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 05 06 07 95 96 97เลข3ตัวนี่3 9 6 4 0 7ปูเน้นให้07กับ9 96เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ปูขอนแก่นครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอามักชอบตัวใดก็ได้เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเอาต่อมากอะของแอดเองเนาะพี่น้องเพชรพารวยวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2 26 27 28 36 37 38ส่วนเลข3ตัวนี่ก็428 536เน้น28 36เด้อพี่น้องเด้อเน้น2คู่2หางพ่อบ้านสวนของพ่อบ้านสวนงวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งพี่น้องเขาเลขวิ่งเขาที่8เขาตัวเน้นเขาตัวเด่นอยู่ดอกงวดนี้9กับ4เน้น9จับคู่92บ่แน่ได้อพี่น้องได้อมันออก29แล้วก็บ่แน่อาจจะมา92ก็เป็นได้93 95 96 04 34 64 72เลข3ตัวนี่คือ259 264พ่อเพิ่นเน้นให้95 64ได้อพี่น้องได้อ2เน้น2คู่2หาง สำหรับผู้ทุนหน่อย แต่ว่าส่วนมากนี่ เลขพ่อบ้านสวนคันเข้าก็คือเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นก็ให้กลับตัวนำมันละ บนล่างไปกลับมันละ ที่แน่ๆ เอา ต่อมาอาจารย์ฉลอง ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลองเด้อพี่น้องเด้อ 8 ตัวเดียว จับคู่นี่ก็คือ 081 เม็ดเดียวหางเดียว 81 82 84 เน้น 81 เม็ดเดียวโคโล พี่น้องเอ้ย แขนคัก ปานหมกฮวก ก็บ่ปาน เอา อันนี้คือเซียนเขมราฐ เซียนเขมราฐนี่เลขติดบนล่างนี่ 5 6 7 จับคู่นี่ก็ 52 56 74 34 เพิ่นเน้นให้ 52 กับ 65 ได้อพี่ เอ้ย กับ 56 ได้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับ คันบ่มักเพิ่นจับคู่ก็เอามาใส่อัน 567 ได้ เอา ต่อมา ยายหน่อยอุบลเด้อพี่น้อง ยายหน่อยอุบลวิ่ง 4 กับ 9 เน้นที่ 9 จับคู่นี่ก็ 40 43 45 90 93 95 ส่วนเลขสามตัวนี่ 395 340 แม่เพิ่นเน้นให้ ทั้งแม่ทั้งยาย แม่เพิ่นเน้นให้ก็ 40 5 95 ได้อพี่น้อง 95 บนล่างไปกลับพี่น้อง บนล่างไปกลับ เลขก็บ่หลายคู่ หกคู่ หกหาง หกคู่พี่น้อง หกคู่ เอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วก็ไปกันต่อ เซียนบ้านนาเด้อพี่น้อง เซียนบ้านนา เลขวินนี่ 8 กับ 9 2 3 4 วิ่ง 8 กับ 9 เอา วิ่งบางหนึ่งหันก็มา บางหนึ่งก็ออก 8 9 ล่ะ เอา บ่แน่ล่ะ บ่มา 8 ก็มา 9 ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังมีจังติด 92 อีก 92 93 94 82 83 84 694 582 เลขสามตัวพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 94 กับ 82 ระวังเด้อพี่น้อง 82 ขยันมาดีอยู่ดิเนาะพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ เลข 95 อย่าว่าเด้อพี่น้อง 95 59 นี่ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักเด้อ ของอาจารย์ไก่นี่ 3 กับ 9 เน้น 3 รอง 9 31 35 36 37 39 นะ 39 บ่ได้จับยาก เพิ่นจับให้แล้ว 91 95 96 97 เลขสามตัว 436 295 เพิ่นเน้นให้ 36 กับ 95 ไหมพี่น้อง โอ้ เลขก็ 95 นี่ตรงหลายอยู่เด้พี่น้องนี่ 95 96 นี่ตรงหลายอาจารย์อยู่ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มา 89 แล้วอาจเก้าขี้ยืนขี้อยู่ก็ได้ อันนี้เซียนมืดพี่น้อง ของเซียนมืดนี่ 2 กับ 3 มื้อหนึ่งเขาของเซียนมืด เลขวินก็มานำกัน 8 กับ 9 จับคู่กับเขา 92 29 เนาะพี่น้อง เซียนมืดเนาะ วันนี้เพิ่นก็ยังมาเน้น 2 อีก 2 กับ 3 เน้น 2 31 39 30 21 เนี่ย 29 นี่ ถ้าบ่มักเฮาก็ตัดออกได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันออกไปแล้ว 29 ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ตัดออก ก็สิเหลืออยู่ห้าคู่เด้บัดนี้ จากหกคู่เหลือห้า 29 แล้วก็ 20 นี่ เลขสามตัวเพิ่นนี่ก็ 8 2 1 0 3 9 เพิ่นเน้นให้ 39 กับ 21 ระวัง 2 กับ 3 พี่น้อง มื้อหนึ่งหั้น 8 กับ 9 ของเพิ่นก็มานำกัน 8 9 นี่ ส่วนจับคู่ของเพิ่นก็เข้า 92 กอง 29 ของเซียนมืด อันนี้ของพ่อสวัสดิ์ พ่อสวัสดิ์นี่ 6 กับ 7 เน้น 7 71 72 73 74 75 62 63 64 ส่วนเลขสามตัวนี่ 8 6 4 8 7 4 เพิ่นเน้นให้สี่คู่พี่น้อง 72 74 75 แล้วก็ 64 แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ของพ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ เอาต่อมาช่างคมตำลาว บ่แม่นลายมือพ่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อ ลายมือพ่อใหญ่เพชรนี่แหละ เพราะว่าโทรเอาเนาะพี่น้องเนาะ โทรเอา ก็เบิ่งในคลิปก็ได้ ก็มีเสียงสดๆ จากพ่อสร้างคือกัน พ่อสร้างเพิ่นให้วิ่ง 0 กับ 1 เน้น 0 เลขติดนี่ก็คือ 4 5 6 จับคู่นี่ก็ 04 05 06 14 15 16 เลขสามตัวนี่ก็คือ 714 504 เลขสามตัว เลขสองตัวเพิ่นเน้นให้ 04 กับ 14 เพิ่นว่านี่ ถ้าพี่น้องมัก 4 ก็ให้รูด 4 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามัก 4 ก็ให้รูด 4 ไปเลยก็ได้ ถ้าบ่มัก 0 กับ 1 นี่ให้รูด 4 พ่อสร้างเพิ่นบอก ไปฟังในคลิปก็ได้ คันบ่มัก 0 กับ 1 ก็ให้รูด 4 เพิ่นว่า เลขฝันของเพิ่นนี่แม่น้อง โอ้ย แม่น้องว่าซั่น เลขฝันของพ่อสร้างเพิ่นน่ะ เพิ่นฝันว่า ผู้หญิงออกลูกสองคน ออกลูกมากแล้วเป็นผู้หญิงพร้อม เพิ่นโลดฝัน เพิ่นโลดตีเป็น 114 พี่น้องเฮาตีเอาเด้อ ตีเอาแปลเอา เพิ่นฝันว่าผู้หญิงออกลูกใส่ถุงยาง แล้วก็เป็นลูกผู้หญิงพร้อมสองคนว่าซั่น พี่น้องตีเอาว่าจังใด แต่เอฟซีคอมเมนต์มาหลายอยู่ เอฟซีบัดตีเป็นจังซี่เด้ เอฟซีบางคนคอมเมนต์มาเนาะ เพิ่นตีเป็น 142 หมดว่าเด้ คืออยู่เด้พี่น้อง 142 น่ะ เอฟซีเพิ่นตีมาเนาะ ผู้หญิงออกลูกใส่ถุงยางสองคน แล้วก็เป็นเด็กน้อยผู้หญิงพร้อมนี่นะ เอา อันนี้ต่อมา ลาวพัฒนาเลขมีที่มา 6 กับ 3 เน้น 6 61 62 64 65 69 31 32 35 แล้วก็ 39 เด้อพี่น้อง มี 39 นำ อันนี้เลขสามตัวนี่ 465 แล้วก็ 831 อาจารย์เพิ่นเน้นให้คือ 65 กับ 31 เด้อพี่น้องเด้อ สองคู่สองหาง เลขมีที่มา บ่งงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขสามตัวมีสองคู่ อันนี้เลขสองตัวนี่ 39 นี่มันติดกัน เขียนผิดนะพี่น้อง เขียนผิด เพราะว่าเขียน 64 สองเที่ยนี่ เขียน 64 สองเที่ย เอา ต่อมาเซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนเข้าติดต่อกันสองงวดติดเลยเนาะพี่น้อง สองงวดหรือสามงวดนี่ล่ะ สามงวดอ่ะ ของเซียนหยวนก็เลย บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 9 บ่มีตัวเน้น แต่ว่าจับคู่มีตัวเน้น 00 01 09 78 62 64 92 97 เพิ่นเน้น 00 09 64 97 เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนหยวน กะสุดท้ายท้ายสุดเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดเซียนผาสุก เลขวินมี 3 มี 0 มี 6 ส่วนจับคู่สามตัวกะ 307 637 067 ส่วนสามตัวนี้ 423 อันนี้เพิ่นเน้นให้ 637 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสองตัวนี่มี 07 มี 23 มี 37 มี 67 เพิ่นเน้น 67 พี่น้อง อันนี้บน ส่วนล่างนี่ 63 06 60 แล้วก็ 34 เพิ่นเน้น 63 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นที่ 63 เอา พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักชอบอาจารย์ใด เลขตัวใดมันตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาพิจารณาเบิ่ง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา เบิ่ง เลข 59 กับ 69 หลายอาจารย์นี่พี่น้องนี่ เลขมีที่มาบัดแม่น 69 เนาะพี่น้อง 69 เลข 69 ให้เบิ่ง เลขมันชนกันหลาย เลขมันชนกันหลาย เลขนี่ ของอาจารย์ไก่เห็นบ่ 95 96 เห็นบ่ 95 96 เซียนบ้านนาบัด 94 นี่ ของยายหน่อยบัด 95 เห็นบ่พี่น้อง เลข 95 มันชนหลาย 95 ของพ่อบ้านสวน 95 เห็นบ่ 95 พ่อบ้านสวน 95 95 96 เห็นบ่พี่น้อง 95 96 95 96 มันหลาย คือจังหลาย ตรงหลายอาจารย์ ของปู่ขอนแก่น ปู่ขอนแก่นเห็นบ่ 95 96 เห็นบ่พี่น้องนี่ ปู่ขอนแก่น 95 96 คันบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ 95 96 เอามาเทียบให้เบิ่ง มันชนกันหลายเนาะพี่น้อง ชนกันหลายอาจารย์หลายสำนัก เอา ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักอีกเที่ยหนึ่ง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆ เฮงปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม